สวัสดีครับ วันนี้จะพามาปลูกไม้พะยุงนะครับ พะยุงที่ เพาะกล้าไว้นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนถุงผมเปลี่ยนถุงไว้ นะครับ ดูระบบรากของเขาครับ พะยุงก็ คล้ายๆพืชตระกูลถั่วนะครับเพราะเขามีปมที่รากนะครับมีปมที่ช่วย การ ฟื้นฟูดินนะครับ ได้ดีนะครับแล้วก็เป็นไม้ที่โตเร็ว วันนี้ก็เอา จะนำมาปลูกแซมตามร่องเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ซ้ายขวา ซ้ายขวาก็จะมีต้นไม้ที่โตแล้วนะครับ เริ่มโต แล้วผมก็จะปลูกไม้พยุง แซมตรงกลางนะครับ เหตุผล นะครับ ไม้พยุงเป็นไม้ที่ มีกิ่งก้านค่อนข้างมากนะครับ แล้วเขากิ่งก้านก็ออกไม่เหมือนชาวบ้านเขาจะออกสเปะสปะไปทั่ว ผมก็เลยมาปลูก ร่องกลางนะครับเพราะไม้พยุงเป็นไม้ที่โตเร็วนะครับ มาปลูกร่องกลางเพื่อให้เขา ได้ยืดลำต้นนะครับ กิ่งก้านเขาก็จะไม่ค่อยมี นะครับให้เขายืดลำต้นให้สูงโปร่งนะครับไม่ยืด ถ้าพูดภาษา ชาวบ้านนะครับช่างไม้ถ้าเป็นช่างไม้ก็ให้ จะได้ไม้ เนื้อไม้เยอะนะครับ ต้นก็จะสวยลำต้นตรงนะครับไม่ค่อยมีกิ่งมีก้านนะครับ ผมอันนี้ก็จะนำมาปลูกนะครับตามร่อง นะครับ โซนที่ถูกไฟไหม้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับวันนี้ วันละ 10-20 ต้นนะครับ นะครับระบบรากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรากที่ขดงอเนี่ยเดี๋ยวผมก็ตัดนะครับจะตัดทิ้งนะครับ เพื่อให้เขาสร้างรากใหม่รากแก้วใหม่โอเคครับ สวัสดีครับ